นรกถาวรไม่มีนะพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วนรกถาวรไม่มีแต่อยู่นานอยู่ซ้ำอยู่นานพยายมมีไหมพระพุทธเจ้าเรียกอะไรพยายมเราเรียกพยายมพระพุทธเจ้าเรียกยมมัสะนะนิรยายบาลพวกที่พาสันนรลกไปนะยมมัสสะ <c oughs> ก็จะถามถึงเทวทูตห้า เคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทันกรรมกรคนตายไหมนี่แล้วเป็นไงทําความดีบ้างไหมไม่ได้ทําเลยยมสัสสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยาบาลเนี่ยนะก็จะรู้ว่าจะต้องทําอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยมสัสสะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรกนะยมสะเห็นแล้วตัวเองก็ยังกลัวเลยเพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถดุชนต้องเกิดแก่เจ็บตายและตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี่อีกครั้งหนึ่งยมสสะก็เลยปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมสะเล่าให้สาวกฟัง เล่าให้พิ่กูทั้งหลายฟังนี่ยามาสสากำลังคิดอย่างนี้นะบอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะและขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เราและขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นี่เป็นความปรารถนาของยาสตซ์ซึ่งเขาก็อยู่ในโนรกเขาก็เห็นอยู่เขาก็เลยปรารถนาที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลให้ใครลงใครขึ้นใครอะไรแต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเองเป็นตัวพาไปวัชชาถามพระศาสดาว่า เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วเรายังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหาตัณหาความอยากเป็นตัวพาไปสู่ภพ